ค่ะวันนะคะก็เป็นคนที่ชอบทานอาหารเสริมมากๆเลยนะคะ แต่วันก็ค่อนข้างที่จะเลือกนิดนึง เพราะว่าวันไม่อยากที่จะเอาสารพิษเข้าสู่ร่างกาย บางทีการที่เราอยากทานอาหารเสริม แต่ถ้าเราเลือกผิดอะค่ะ มันก็เหมือนกับเอาสารพิษเข้าสู่ร่างกาย แต่วันนี้นูไวฟ์อะค่ะ คือเป็นอะไรที่วันรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าวันใช้เวลาในการพิจารณาศึกษามันมาอย่างดีแล้ว จนวันแบบมั่นใจสุดๆแล้วอะว่าเราต้องกินแล้วเราก็จะให้คนที่เรารักกินด้วย เพราะว่าวันอยากที่จะอยู่กับลูกของวันนานๆค่ะ วันอยากที่จะเป็นคนหนึ่งที่ย้อนอายุเซลล์ในร่างกายของวันได้ อยากที่จะเป็นคนหนึ่งที่ห่างไกลจากโรคมะเร็งโรคหัวใจหรือโรคร้ายแรงต่างๆ วันก็เลยแบบดีใจมากๆเลยค่ะที่ในนูไวท์เนี่ยเขามีตัว Resveratrol Cell Matrix นะคะ ซึ่งมันจะเป็นตัวสารต้านอนุมูลอิสระที่แบบดีมากๆนั่นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปที่เราเจอด้วย เพราะว่ามันสามารถที่จะดูดซึมได้มากกว่า Resveratrol ทั่วไปถึง 300 เท่าเลยทีเดียวค่ะ นั่นหมายถึงว่าถ้าเราได้รับ Resveratrol ในปริมาณที่เหมาะสมอะค่ะ มันจะช่วยให้ป้องกันการเกิดโรคหัวใจโรคสโตรกหรือว่าโรคมะเร็งต่างๆ แล้วก็ทำให้เซลล์ของเราอะแข็งแรงค่ะ และไม่เพียงเท่านี้นะคะในนูไวฟ์นะคะเขาก็ยังใส่วิตามินเข้าไปนะคะ เพื่อให้เกิด booster นะคะ เกิดตัว NAD+ ขึ้นมาในร่างกาย เชื่อไหมคะว่าไอตัว NAD+ เนี่ยที่ดาราเขาชอบไปฉีดกันนะคะ แต่ฉีดทีเข็มนึงอะมันหลายหมื่นเลยใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราไม่ต้องไปฉีดให้เจ็บตัว แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินหลายหมื่นอีกต่อไปแล้วค่ะ เราแค่ทานนูไวฟ์เราก็สามารถที่จะสวยแล้วก็ดูเด็กตลอดกาลได้เหมือนพวกดาราเหล่านั้นแล้วค่ะเพื่อนๆแล้วนอกจาก 2 ตัวเนี้ยที่ว้าวสุดๆแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่พอค่ะเพื่อนๆมันยังมีอีก 2 ตัวนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของคนที่แบบต้องการที่อยากที่จะ diet หรือว่าอยากที่จะควบคุมน้ำหนักหรือว่าสายออกกำลังกายได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือ plant based protein ซึ่งเราใช้ plant based protein นะคะ เกรดพรีเมียมถึง 6 ชนิดเลยค่ะเพื่อนๆ ซึ่งมันก็เห็นว่าเฮ้ยแบรนด์อื่นเขาก็ไม่ได้ให้เรามากขนาดนี้แต่อันเนี้ยให้ถึง 6 ชนิดเลย ที่สำคัญอ่ะใช้เกรดพรีเมียมอีกต่างหากค่ะอย่างวันอย่างเงี้ยวันอาจจะทานแทนมื้ออาหารเย็นเลยค่ะ รับรองว่าแบบหุ่นดีขึ้นมาแน่นอน และตัวสุดท้ายนะคะ ที่วันชอบมากๆเลยนั่นก็คือตัวพรีไบโอติกนะคะแล้วก็ไฟเบอร์เพราะว่าอย่างที่วันบอกนะคะ วันค่อนข้างที่จะกลัวโรคร้ายแรงมากๆเลยนะคะ ก็กลัวที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ด้วย เพราะปกติแล้วเวลาเราไปตรวจสุขภาพเราก็ไม่สามารถที่จะแบบโอ้ต้องส่องกล้องทุกปีใช่ไหมคะเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเราอ่ะจะเป็นโรคมะเร็งตอนไหน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะวันก็เลยเป็นคนหนึ่งที่ใส่ใจกับเรื่องของลำไส้มากๆเลยนะคะ แล้ววันอ่ะก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ตัวนูไวท์เนี่ยนะคะเขาใส่ตัวโกฟอสเข้าไปด้วย ซึ่งไอตัวโกฟอสเนี่ยมันจะดีกว่าไอตัว FOS ทั่วไปนะคะ เพราะว่าไอตัวโกฟอสเนี่ยเขาจะไม่ดูดซึมน้ำตาลค่ะ นอกจากเขาไม่ดูดซึมน้ำตาลแล้วเนี่ยก็ยังไม่เปลี่ยนเป็นไขมันอีกต่างหาก คือวันนะคะศึกษาแล้วก็พิจารณามาอย่างดีแล้วค่ะเพื่อน คือสินค้าของเขาอะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ผ่านมาตรฐานทุกอย่างเลยนะคะ ปลอดภัยมากๆเลย ที่สำคัญนะราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ซื้อสุขภาพของเรากันเถอะค่ะ เพราะว่าตัววันเองอ่ะวันกินแน่ๆอยู่แล้วค่ะ แล้ววันก็จะให้ครอบครัววันคนที่วันรักอ่ะกินด้วยแน่นอน แล้ววันก็อยากให้เพื่อนๆนะคะกินด้วยเหมือนกันยิ่งเพื่อนที่แบบมีลูกเล็กเหมือนวันนะวันยิ่งอยากให้กินเลยค่ะ เพราะว่าเราเองอ่ะก็อยากที่จะอยู่ดูลูกไปนานๆเหมือนกันแน่นอนอยู่แล้ววันเชื่อแบบนั้นคงไม่มีใครหรอกค่ะที่ อยากที่จะนอนติดเตียงอะค่ะ แล้วก็ให้ลูกอะมาหาได้แค่เฉพาะที่เตียงถูกต้องไหมคะ เพราะการไม่มีโรคค่ะ มันคือลาภอันประเสริฐที่สุดแล้วค่ะ แล้ววันก็มั่นใจมากค่ะว่านูไวท์มันจะช่วยให้พวกเราอะแข็งแรงได้ค่ะ